เรามาดูเรื่องของกระจกโค้งนะคะลูกนะกระจกโค้ง กระจกโค้งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนนะคะกระจกเว้าเป็นยังไงกระจกเว้าคือข้างหน้าเนี่ยมันจะเว้าลูกนะ อ่าโอเคไหมเดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้ก่อนนะว่า กระจก เว้า จะแบ่งเป็นหนึ่ง กระจกเว้า นะคะ แล้วก็สองนะคะ กระจกนูน นะคะกระจกนูนกระจกเว้าก็คือเป็นไงลูก กระจกเว้าภาษาอังกฤษก็คือ เดี๋ยวนะภาษาอังกฤษคือ convex mirror นะคะ ส่วนกระจกนูนนะคะกระจกนูนก็คือ อ่ะเดี๋ยวเอากระจกเว้าก่อนดีกว่าเนาะลูกเนาะกระจกเว้าเดี๋ยวพี่บอกก่อนเนาะกระจกเว้ามันหน้าตามันเป็นไงลูก วาดหน้าตาก่อน คือกระจกเว้าเนี่ยข้างหน้าเขาก็จะเว้าลูก ข้างหน้าเว้า อันนี้คือกระจกเว้า โอเคไหมลูก กระจกเว้าคืออันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง หน้าจะเว้า หน้าเว้า เข้าใจคำว่าเว้าไหม เออประมาณนั้นนะนะคะ หน้าคือหน้ากระจกหลังคือหลังกระจก ลูก โอเค ได้ไหมเอ่ย ลูก นะคะ ส่วนกระจกนูนนะคะกระจกนูน นะคะกระจกนูนก็คือตรงข้ามกับกระจกเว้าก็คือข้างหน้าเนี่ย นะคะจะมีลักษณะเป็นนูนๆลูกนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนูนๆนะ เพราะว่าบางคนเป็นไงลูก <laughs> เป็นบางคนแบบ มองไม่ออกนะว่าเฮ้ยที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันคือกระจกเว้าหรือว่ากระจกนูนนะคะ เออเดี๋ยวพี่น่าจะเขียนสลับกันหรือเปล่าภาษาอังกฤษ เดี๋ยวโทษทีนะลูก กระจกเว้าก็จะเป็น concave lens นะคะ concave mirror นะคะ concave mirror นะคะ ส่วนถ้าเป็นกระจกนูนก็จะเป็น convex นะคะ mirror ลักษณะก็จะเป็นนูนๆลูก นี่ อันนี้ด้านหน้า นูน ด้านหลังเว้า ใช่ป่ะ พี่จะเขียนว่าหน้านูนแล้วกันนะ โอเค นะคะ อันนี้คือกระจกโค้งนะคะ กระจกเว้าคือบริเวณด้าน ด้านหน้าใช่ไหมลูกนะ ด้านหน้ามันจะเว้านะคะด้านหลังนูนนะถูกฉาบด้วยประหลอดนะคะ ถูกฉาบด้วยประหลอดลูกนะคะ ด้านหลังกระจกนะถูกฉาบนะคะด้านหลังกระจกก็ถูกฉาบด้วยประหลอดนะคะโดยมีผิวสะท้อนแสงอยู่ภายในของส่วนโค้ง ก็คือด้านหน้านะกระจกเว้าเป็นกระจกชนิดรวมแสงลูกนะคะกระจกเว้าคือไว้สำหรับรวมแสง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเกิดภาพทีหลังนะอันนี้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะลูกนะการเกิดภาพเดี๋ยวพี่จะสอนอย่างละเอียดนะคะทุกขั้นตอนนะคะทุกขั้นตอน ในการเขียนภาพนะคะในการเขียนภาพว่าเริ่มจากอะไรนะคะว่าเริ่มจากอะไรนะคะส่วนกระจกนูนนะคะกระจกนูนก็คือบริเวณ ด้านหน้านูนนะคะบริเวณ ด้านหน้านูนด้านหลังเว้านะคะด้านหลังเว้าด้านหลังก็จะถูกฉาบด้วย อะไรลูกประหลอดนะคะ ผิวสะท้อนก็อยู่ภายนอกส่วนโค้งนะคะกระจกนูนเป็นกระจกชนิดกระจายแสงลูกชนิดกระจายแสง โอเคไหมนะชนิดกระจายแสง นะคะมาดูภาพที่เกิดจากกระจกเว้านะคะกับกระจกนูนกันบ้างนะโอเคนะ นะคะมีหลายกรณีเลยนะคะมีหลายกรณีเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะสอนทุกกรณีเลยนะคะแล้วให้หนูไปเปรียบเทียบดูในตารางนะคะให้หนูไปเปรียบเทียบดูในตารางซึ่งในตารางเนี่ยบางครั้งถ้าหนูจำน่ะพี่ว่าไม่ไหวนะคะไม่ไม่ไหวนะคะพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะสอนทุกเขียนทุกกรณีเลยแต่ไม่รู้เอ่อพื้นที่จะพอหรือเปล่านะนะโอเคมาดู อ่าน่าจะมีประมาณประมาณ สี่ถึงห้า ตัวอย่างนะคะพี่พยายามจะเขียนให้ให้พอนะพี่พยายามให้เขียนให้พออ่ะกรณีแรกนะคะอ่ะถ้าเกิดใครดูในตารางเข้าใจก็ให้ดูในตารางโอเคไหมลูกในตารางด้านล่างที่พี่เปิดให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะแต่ถ้าเกิดกรณีที่เราต้องไปเขียนเองเขียนภาพเองตีโจทย์เองนะคะเราจำเป็นต้องเขียนภาพได้ที่เกิดจากกระจกเว้ากระจกนูนเลนเว้าเลนนูนเราต้องเขียนได้ โอเคมา มาเริ่มกันเลย อ่ะ สีเทาแล้วกันนะ อันดับแรกนะตัวอย่างแรกก็คือตัวอย่างที่เราวางอ่าตัวอย่างที่หนึ่งคือวางวัตถุนะคะ ไว้ หน้า center มันจะประกอบไปด้วย center กับโฟกัสนะคะมันจะต้องประกอบไปด้วย center อ่ะกรณีแรกก็คือวาง วัตถุ วางวัตถุไว้ หน้า center C ก็คือ center วิธีการเตรียมเตรียมยังไงลูกนะคะหนึ่งเราต้องมีแกนมุกสำคัญก่อนนะคะเราต้องเตรียมแกนมุกสำคัญก่อนนะคะแกนมุกสำคัญเราก็ลากไปเลยลูกเราลากไปปกติเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเส้นแกนมุกสำคัญนะคะ เส้นแกนมุกสำคัญ นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราวาดกระจกเว้า นี่คือพี่พี่สอนเรื่องกระจกเว้านะ ให้เราวาดกระจกเว้า วาดให้มันสวยๆหน่อยให้มันแบ่งครึ่งกันโอเคไหมลูกนะแล้วหนูก็เตรียมอะไรลูกนะคะเตรียมจุดนะคะโฟกัสกับอะไรลูก center คือระยะมันต้องเท่ากันนะนะลูกนะระยะมันต้องเท่ากันอันนี้เป็นโฟกัสจะเป็น F เล็ก F ใหญ่ได้หมดนะคะอันนี้ center นะคะ ข้างหน้าก็จะมีโฟกัสกับ center แต่พี่ขออย่างเดียวระยะทางตรงเนี้ยมันต้องเท่ากัน ก็คือเนี่ยระยะตรงเนี้ย เวลาเตรียมอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย มันต้องเท่ากัน ระยะทางสมมติตรงนี้ S ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องเป็น S ด้วยอะ โอเคไหม คือระยะมันต้องเท่ากันนะคะ ระยะมันต้องเท่ากัน เวลาเตรียมอะนะ เวลาเตรียม อันนี้พี่ลบออกก่อน นะคะ เตรียมให้มันเท่ากัน หนูใช้ใบบรรทัดวัดก็ได้นะคะ นะ ถ้าหนูมีใบบรรทัดก็ใช้วัดบรรทัดเอา แต่ถ้าหนูคล่องแล้วหนูก็ลองกะเอาก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้พี่จะวางวัตถุไว้หน้า center อ่ะ วัตถุของพี่เป็นสีฟ้าละกัน อ่ะ เป็นสีฟ้าไว้หน้า center ก็คือตรงนี้ วางไว้หน้า center นะคะ อันดับแรกหนูทำไงลูก อันดับแรกทำไง หนูเขียนไปก่อนเลย เขียนเส้นไปก่อนเลย เขียนลากจากวัตถุ ลากจากหัวลูกศรเนี่ยไปยังกระจก รังสีของหนูเนี่ยนะ ลากจาก หัวลูกศรก็คือวัตถุเนี่ย ตรงนี้คือวัตถุใช่ไหม วัตถุ ลากไปยัง กระจกนะคะ หลังจากนั้นให้มันตัดอะไรลูก ให้มันตัดโฟกัส ลากมาตัดที่โฟกัส ลากมา ฟาบ ลากมาให้มันตัดที่โฟกัส อันนี้คือเส้นแรกนะคะ เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สอง ลากจากวัตถุนะคะ ให้ตัดตรง center โอเค ตัดยัง ตัดตรง center ตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดตรง center เรียบร้อยนะ นะคะ เห็นไหม อาจจะต้องวาดดีๆหน่อย อืม วาดประมาณนี้เนี่ย ลูกประมาณนี้ <laughs> โอเคนะ วัตถุของหนูจะเป็นไง วัตถุของหนูจะเป็นไง หน้าตาเป็นไง หัวกลับ ตรงนี้ โอเค หัวกลับ หนูถ้ามันตัดกันตรงไหนปุ๊บนะคะลูกนะ ให้เอาหัวลูกศรเนี่ยนะคะ ลากไปหาตัวที่มันตัดกันนะคะ อย่าเอาหัวลูกศรตั้งนะ ต้องเอาหัวลูกศรมาไว้ตรงที่มันตัดกัน โอเคไหมลูกนะ เอาหัวลูกศรไว้ตรงที่มันตัดกัน หนูจะได้ภาพแบบไหน หนูจะได้ภาพแบบไหนลูก ภาพที่เกิดจากหนูวางวัตถุไว้หน้า center จะได้ภาพแบบไหนบอกพี่สิ ภาพ ภาพอะไรหัวกลับ เออ ภาพจริง ลูกหนูจะได้ภาพจริงนะคะ เออ ภาพจริง ภาพที่เกิดขึ้นนะมันก็จะเป็นภาพจริงพี่แนนรู้ได้ไงเป็นภาพจริงเอ้าภาพจริงหัวต้องกลับ เราเรียนมาแล้วลูกต้องเกิดภาพจริงเพราะหัวลูกศรมันกลับภาพจริงหัวกลับ นะคะ ขนาดเป็นไงลูก ขนาดเล็กกว่าวัตถุลูก อยู่หน้ากระจก อันนี้คือภาพที่ได้จากวางวัตถุไว้หน้า center อ่ะแล้วหนูไปดูซิในตารางจริงไม่จริงนะถ้าวางวัตถุไว้หน้า center จะเกิดภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุอยู่หน้ากระจก อ่ะไปดู วางวัตถุไว้หน้า center อยู่ตรงไหน นี่ไง นะกรณีที่สองนี่วางวัตถุไว้หน้า center นี่คือวัตถุ นี่ไง เกิดภาพอะไรนี่ไงลูกชนิดภาพจริงหัวกลับนี่ไงภาพจริงหัวกลับ ขนาดเล็กกว่าวัตถุ นะคะ ตำแหน่งภาพก็คืออยู่ระหว่าง โฟกัสกับกระจก อยู่ระหว่างโฟกัสกับกระจกก็คืออยู่หน้ากระจกใช่ไหม นะคะลูกอยู่หน้ากระจก นะคะ อยู่หน้ากระจก อยู่หน้ากระจกนี่เกิดอะไรลูก เกิดอะไร เกิดระหว่างนะเกิดภาพระหว่าง center กับโฟกัสจริงไม่จริงเนี่ยระหว่าง center กับโฟกัสเนี่ย ของเราเนี่ยได้เป๊ะๆเลย ถ้าหนูวาดภาพได้หนูไม่จำเป็นต้องดูในตารางพี่บอกเลยไม่จำเป็นต้องดูในตารางนี้ไม่จำเป็นต้องจำนะคะเพราะหนูวาดได้ โอเคไหม อ่ะมาดูกรณีที่สองอ่ะกรณีที่สอง ใครที่ยังไม่ได้กรณีที่สองต้องจับตาดูเลยนะ โอเคไหมกรณีที่สองนะคะ วางวัตถุไว้ตรง center ไม่ใช่ไว้หน้า center ไว้ตรง center เลย ตรง center อันดับแรกนะคะ ลากแกนมุกสำคัญนะลากแกนมุกสำคัญลากไป ลูก อันนี้คือเส้นแกนมุกสำคัญ เสร็จแล้ววาดกระจก นะคะ เตรียมโฟกัสกับ center ให้ระยะมันเท่าๆกันโฟกัส center โฟกัส center ถ้าสมมุติว่าใครเข้าใจ กรณีที่หนึ่งแล้วหนูสามารถวาดกรณีที่สองเองเลยแล้วมาเปรียบเทียบกับพี่แนนสิเฮ้ยเราเข้าใจไหมนะถ้ายังไม่เข้าใจดู ดูตัวอย่างที่สองก่อนนะคะเดี๋ยวตัวอย่างที่สาม สี่ค่อยวาดเองก็ได้นะคะลูกนะพยายามดูให้เข้าใจก่อนถ้าเกิดใครไม่เข้าใจจริงๆนะคะอ่ะก็ดูวิดีโอซ้ำไปซ้ำมาได้ อ่ะ โอเควัตถุหนูต้องไปอยู่ตรง center ปั๊บ วัตถุจะไปอยู่ตรง center นะคะ เสร็จแล้วลากรังสีจาก วัตถุนะ วัตถุลากจากหัวลูกศรมา มาที่กระจก หลังจากนั้นให้ตัดตรง โฟกัสนะคะลากอีกเส้นหนึ่งให้ตัดตรงโฟกัส แล้วลากอีกเส้นหนึ่งให้ตัดตรง center ตรงที่ตัดกันให้เอาหัวลูกศรลง และลากขึ้นไป หาเส้นแกนมุกสำคัญ หนูจะเห็นภาพเป็นยังไงภาพที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ภาพที่เกิดขึ้นเป็นไง ภาพจริงหัวกลับเหมือนเดิมเพราะลูกศรหนูหัวกลับใช่ไหมลูกหนูก็บอกว่าภาพที่เกิดเนี่ยมันก็จะเป็นภาพจริง หัวกลับ ขนาดเป็นไง ขนาดเท่ากับวัตถุเลยลูก เห็นไหมเพราะว่าลูกศรหนูเนี่ยพอๆกับวัตถุเลยมันไม่เหมือนข้อแรกที่ข้อแรกเนี่ยภาพหนูอะลูกศรที่เป็นภาพหนูจะเล็กกว่า นะอันนี้มันขนาดเท่ากับวัตถุเลย นะคะก็อยู่ตรง center พอดีนะคะ ดูจากรูปก็จะมองออกนะคะอ่ะลองไปเช็คซิสิ่งที่เราทำมันถูกไหมในตาราง อ้าววัตถุอยู่ตรง center อ่ะมาดู จริงไม่จริง วัตถุอยู่ตรง center ก็คือกรณีนี้ ใช่ไหมเกิดภาพจริงหัวกลับขนาดเท่ากับวัตถุที่จุด center โอ้โหเท่าเหมือนกันเป๊ะเลย เห็นไหมเราจำเป็นต้องจำไหมไม่เราวาดภาพเอาได้นะคะวันนี้เราอาจจะจำได้แต่ นานๆไปเราอาจจะลืมแต่ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของการวาดภาพที่พี่วาดให้ดูนะคะน้องๆนะคะจะจำไปตลอดชีวิตเลยนะคะจะจำไปตลอดชีวิตหรือไม่ก็จำจนตลอดม สามก็ยังดีนะคะให้สอบผ่านก่อน โอเคไหมนั่นแหละนะ ต่อมาข้อสามก็คือวางไว้อะไรลูกขยับเข้ามาอีกหน่อยนึง วางวัตถุไว้ระหว่างอะไรลูก อ่ะกรณีที่สามคือ วางวัตถุ ไว้ระหว่าง center กับโฟกัส ลักษณะการทำเหมือนกันเลยลูกเตรียมแกนมุกสำคัญนะโอเคเอาเตรียมเส้นแกนมุกสำคัญอ้าวไปเตรียมไปลูกอ้าวเตรียม นะคะหนูก็เขียนว่าแกนมุกสำคัญนะคะ แต่ต่อไปพี่จะไม่เขียนแล้วนะเพราะรู้แล้วว่าเส้นนี้คือเส้นแกนมุกสำคัญเตรียมอะไรลูก เตรียมกระจกนะคะวาดกระจกหลังจากนั้นกำหนดโฟกัสกับ center ให้ระยะมันเป็นไงกัน เท่าเท่ากันนะคะ อ่าโอเคเสร็จแล้วก็วางวัตถุไว้ตรง ระหว่างเลยนะคะลากรังสีมาฟับโอเคนะคะให้ตัดตรง โฟกัสก่อนเส้นแรกนะคะ นะคะ ฮะให้ตัดตรงโฟกัสก่อนเส้นแรกอันนี้อาจจะต้องวาดยาวๆหน่อยนะคะเพราะว่ารังสีเขาค่อนข้างยาว โอ้ยโทษทีนะ เพราะว่ารังสีอันนี้เขายาว ต้องวาดยาวๆหน่อย นะคะอีกเส้นหนึ่งนะคะ ให้มาตัดที่ center ให้ลากจากวัตถุมาตัดที่ center เส้นแกนมุกสำคัญพี่อาจจะต้องต่อมานิดนึง โอเคนะคะหนูก็จะเห็นว่าวัตถุของหนูเนี่ยนี่ตรงนี้ตรงไหนตัดกันเอาหัวลูกศร ขึ้นมานี่ โอเค หนูก็จะเห็นว่าอะไรลูกภาพที่เกิดเป็นไง ภาพที่เกิด เดี๋ยว เอาสี ภาพที่เกิดเป็นไงลูกภาพจริงเหมือนเดิม หัวกลับเพราะอันหัวกลับหมดเลย ขนาดเป็นไงใหญ่กว่าวัตถุลูกนะคะ ใหญ่กว่าวัตถุ เนี่ย เราจะได้หมดแล้ว นะ เกือบทุกส่วนนะคะ ต่อมากรณีที่สี่ลูกนะกรณีที่สี่ วางวัตถุไว้ตรง center เลยขยับเข้ามานะ วางวัตถุ ไว้ตรง center อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมเช็คนะเห็นไหมเมื่อกี้ลืมเช็ค อันนี้ ดูระหว่างอะไรลูกโฟกัสกับ center ก็คือกรณีนี้ใช่ไหม เห็นไหมภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุหน้า center เราได้หมดแหละ อ๋อเห็นไหมล่ะเนาะเออได้นะเราวาดได้พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ นะลูกศิษย์พี่ทำได้นะ คืออันนี้พี่สอนแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะค่อนข้างละเอียดเลยเอออ่ะ เหมือนเดิมลูก แกนมุกสำคัญ เราจะไปเขียนก็ต้องเขียนให้ดูดีนะ ติด <laughs> อ่า อันนี้โฟกัส อันนี้อะไรลูก center โฟกัส นี้ center เป็นไงก่อน ฟับ ทำวัตถุก่อน เสร็จแล้วลากรังสี ฟับ ใช่ไหมลูก อ่า มาตัดตรงโฟกัส อีกเส้นหนึ่งตัดตรงโฟกัส นะคะ โอเคไหมลูก อีกเส้นหนึ่งตรง center หนูจะเห็นว่ามันขนานกันไปอันเนี้ยนะ ภาพก็เกิดที่ระยะอนันต์ลูก นะคะ หรือบางครั้งเขาจะบอกว่าไม่เกิดภาพนะ ภาพ นะคะ เกิดที่ระยะอนันต์ อนันต์ลูก คือ มันอาจจะไม่ตัดกันนะ มันอาจจะไม่ตัดกัน นะ นะ นี่เขาบอกว่า ภาพใหญ่สุดเลย ภาพไม่ชัดนะคะ ภาพไม่ชัด แล้วแต่เขาจะเขียนนะลูกบางตำราที่โฟกัสเนี่ยก็คือภาพไม่ชัดใหญ่ที่สุดนะคะ ภาพเนี่ยใหญ่ที่สุด แต่ไม่รู้ว่าใหญ่เท่าไหร่ โอเคไหมลูก แต่ไม่รู้ว่าใหญ่เท่าไหร่ เพราะมันเกิดภาพไม่ชัดหรืออาจจะไม่เกิดนะที่ระยะอนันต์หลังกระจกนะคะ ต่อมากรณีที่ห้าลูกกรณีที่ห้า นะคะ กรณีที่ห้า วางวัตถุไว้หน้าโฟกัส อืมโทษที อืม โอเค นะคะ แล้วก็มาตัดที่โฟกัส อีกอันหนึ่งก็คือ ลากมาที่ center หนูจะเห็นว่านะคะ หนูจะเห็นว่าตรงนี้มันเหมือนจะตัดกัน แต่มันจะตัดกันหลังกระจกลูก เราก็ลากรังสีไป ตัดกันหลังกระจกนะคะ นี่ ตรงนี้ตัดกันตรงไหน ให้เอาหัวลูกศรไว้ตรงนั้น หนูก็จะเห็นว่าภาพที่หนูได้เป็นไง ภาพที่หนูได้ก็เป็นภาพอะไรลูก ภาพจริงหรือภาพเสมือนหัวตั้งนะเนี่ย ภาพเสมือนนะลูก ภาพเสมือน ก็คือเกิดภาพเสมือนเป็นไงลูก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ภาพเสมือนหัวตั้ง ภาพเสมือนจะต้องหัวตั้ง โอเคไหมลูก ขนาดใหญ่กว่าวัตถุ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย กรณีสุดท้ายนะคะ กรณีสุดท้าย นี่ค่ะลูก อยู่ อยู่หน้าโฟกัสก็คืออยู่ระหว่างโฟกัสกับอะไรลูก กับ กระจกนะคะ ก็จะเป็นอะไรลูก ภาพเสมือนหัวตั้งใช่ไหม ขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะคะ อ่ะ อันนี้พี่เขาเขียนตรงวางวัตถุไว้หน้าโฟกัสหรือ นะคะ หรือ เมื่อกี้ในหนังสือเขาเขียนว่า วางวัตถุไว้หน้า วางวัตถุไว้ระหว่างลูก ระหว่าง โฟกัสกับกระจก นะคะ เดี๋ยว เห็นไหม เราก็จะวาดได้ทั้งหมดเลย ส่วนกรณีแรกเนี่ย กรณีแรกก็คือ กรณีแรกก็คือ วางวัตถุไว้ไกลมาก อันนี้น่าจะไม่ออกข้อสอบนะคะ กรณีแรกนี่ไม่น่าจะออกข้อสอบนะคะ ไม่น่า พี่ก็ไม่ได้สอนนะคะ โอเคไหม พี่ก็ไม่ได้สอน อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะมาสอนในเรื่องของกระจกนูน ซึ่งกระจกนูนเนี่ยง่ายมากนะ วาดแค่ภาพเดียวคือจบเลย